นี่คือ 5 ข้อผิดพลาดเรื่องเงินของราศีมีน ข้อ 1 ใช้เงินตามอารมณ์มากกว่าแผน ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำขึ้นลงตามความรู้สึก และเป็นราชาแห่งการให้และความเห็นใจ ทำให้ตัดสินใจใช้เงินด้วยหัวใจมากกว่าเหตุผล ตัวอย่างที่เจอบ่อยซื้อของเพราะสงสารคนขาย เติมเงินช่วยเหลือเพื่อนครอบครัวโดยไม่ได้ตั้งงบ ใช้เงินเพื่อปลอบใจตัวเองเวลาเหนื่อย จิตวิทยามองว่าใช้เงินเพื่อเยียวยาอารมณ์ราศีมีนคำแนะนำให้คุณตั้งงบความเมตตารายเดือนให้ได้แต่ต้องมีขอบเขต 2. ให้คนอื่นเรื่องเงินมากเกินไป ราศีมีนเป็นราศีของความเห็นอกเห็นใจ พื้นดวงมีเจ้าเรือนการเงินเกี่ยวข้องกับความรักและผู้คน จุดอ่อนคือเกรงใจและไม่กล้าปฏิเสธ สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อย ให้ยืมเงินแล้วไม่ได้คืน ช่วยคนอื่นมากกว่าตัวเอง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเกินหน้าที่คำแนะนำถ้าจะช่วยให้ เฉพาะส่วนที่คุณไม่เดือดร้อน และช่วยด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่เงิน เช่นให้คำแนะนำหรือแหล่งงานแทน ข้อ 3 ไม่ชอบเรื่องตัวเลขเอกสาร ราศีมีนเก่งด้านจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์แต่ไม่ชอบสิ่งที่เป็นระบบตัวเลขหรือกระบวนการบ้างนะครับ ผลที่ตามมาไม่ชอบเช็คบัญชี ไม่ชอบทำบัญชีรายรับรายจ่าย เงินเข้ามาแล้วหลุดไปแบบไม่รู้ตัวคำแนะนำใช้ระบบช่วยเช่นแอปทำบัญชีกระปุกแบ่งเงิน หรือให้ผู้เชี่ยวชาญดูแล ข้อ 4 โฟกัสความฝันแต่ไม่เปลี่ยนเป็นรูปแบบธุรกิจ คือคนราศีมีนมีไอเดียเยอะมากสร้างสรรค์เป็นนะครับ แต่ปัญหาคือไม่โฟกัสการทำให้เป็นรายได้ ตัวอย่างที่พบบ่อยทำเก่งแต่ไม่คิดราคาให้ฟรีเพราะกลัวคนอื่นหาว่า หัวเงิน มีพรสวรรค์แต่ไม่ตั้งตัวเองเป็นมืออาชีพคำแนะนำทุกความฝันต้องมีราคาและระบบจึงจะกลายเป็นเงิน ข้อที่ 5 ไม่วางแผนเงินระยะยาว ราศีมีนมักคิดสั้นกลางเพราะเป็นราศีของปัจจุบัน และเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตมันก็ต้องดีเอง ข้อดีคือไม่เครียดแต่ข้อเสียคือไม่มีการเตรียมตัว ผลลัพธ์คือมีเงินแต่ไม่ลงทุน เริ่มช้าทำให้เสียโอกาส รายได้ไม่พอในอนาคตคำแนะนำเริ่มการลงทุนเล็กๆแต่สม่ำเสมอเช่น DCA รายเดือนฉะนั้นชาวราศีมีนไม่จนเพราะไม่เก่ง แต่จนเพราะใจดีเกินไปกับทั้งโลกยกเว้นตัวเอง ฉะนั้นถ้าคุณ อยากเปลี่ยนเรื่องเงินของคุณแบบลึกถึงโครงสร้างพลังชีวิต ผมแนะนำ100 กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีมีน เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อแก้ข้อผิดพลาดที่เงินรั่ว และเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งที่ไหลเข้ามาอย่างอ่อนโยน นะทักเข้าไปหาแอดมินบอกว่าพร้อมมั่งคั่งราศีมีน นะฮะ เป็นคอร์สออนไลน์คุณดูซ้ำได้ตลอดเป็นวิดีโอรับจากช่อง YouTube นะครับมีบางคนเนี่ย เรียนไปเอาแค่5กฎแรกไปใช้เงินก้อนแรกเข้า2 ล้านเลยในชีวิต จากตกงานอยู่ อันนี้ผมจะบอกรหัสเงินของราศีมีนแบบละเอียด นะครับถ้าคุณรู้นี้ไปเนี่ยคุณสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนขนาดไหน นะครับนี่คือรหัสเงินตักหลักโหราศาสตร์และประสบการณ์ที่ผมดูดวงมหาเศรษฐีจำนวนมาก นะครับและบูรณาการหลายศาสตร์หลายแขนงเข้ามา อยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียว100กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีมีนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขาเรียนแล้วเขาเอาไปใช้จริงนะครับประมาณ30กว่าวันนะครับเขาบอกนะเขาเอาไปใช้จริงเพียงไม่กี่กฎนะครับเงินก้อนใหญ่ก้อนแรกเขาเข้ามาเลยแล้วเขาบอกก็พิมพ์มาบอกว่า เงินในบัญชีหนูไม่เคยมีถึงล้าน เลย อันนี้คือเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเขามากเขาเป็นพนักงานประจำนะเงินเดือนหลักหมื่นแต่ก่อนแต่ทีนี้เขาตกงานเขามีเงินก้อนหนึ่งเขาก็เลยมาเรียนคอร์สนี้ก่อนเรียนหนูรู้สึกติดขัดทุกอย่างเนี่ยงานไม่ไปเงินไม่เข้าชีวิตหมุนวนไม่จบ คอร์สนี้ไม่ได้มาให้ความรู้แต่มารื้อโปรแกรมเก่าในหัวของหนูในวันที่หนูยอมปล่อยตัวตนเก่าที่กลัวชีวิตหนูเปลี่ยนทันทีคนใหม่เข้ามา งานใหม่เข้ามารายได้ใหม่เข้ามามันเกิดขึ้นจริงและมันเกิดขึ้นเร็วมาก นะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับท่านที่เรียนนะก็จะมีภารกิจให้ทำคุณก็เอาไปทำ1 2 3 4 5นะครับนะเฉพาะราศีที่เราเกิดนะครับมันจะมีรหัสนะเหมือนกับคาร์ล ยุงนักจิตวิเคราะห์ระดับโลกผู้ศึกษาโหราศาสตร์จริงเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่ reset พลังงานภายใน นะครับมันจะถูกเรียกว่าดวงชะตาทักไปหาแอดมินพร้อมมั่งคั่ง